ขออะไรเพื่อขอให้เกิด ผลผลิต และ ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีการรักษาจนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นกลุ่มชาวไทยกุย บ้านศาลาสามัคคีจบ เห็นไหมคะ พอเรามาขึ้นตัวที่สามอ่าย่อหน้าตัวที่สามเราจะเอาอะไรคะอาจารย์ อ่าคุณค่าใช่ไหม คุณค่าของพิธีกรรมเส้นปู่ตาใช่ไหมคะอ่าเราก็ขึ้นมาเลยว่าคุณค่าที่เกิดจาก พิธีกรรม เส้นปู่ตา ไม่ต้องอารัมภบทยาวหนึ่งเลยค่ะมันเกิดอะไร เห็นไหมมันจะเอามาจากเนื้อหา คุณค่าที่เกิดจากพิธีกรรมได้แก่หนึ่งเกิดอะไรเอาสักประมาณหกคำสองเกิดอะไรเอามาสักประมาณห้าคำสามเกิดอะไรเอาสักประมาณเอาสักประมาณห้าคำหกคำถ้ามันมีอยู่สิบข้อใส่ไปทั้งสิบข้อ ไม่ใช่ว่าเอามาใส่ในบทคัดย่อนะมันไปปรากฏในเนื้อหามันมีแค่ห้าข้อแต่ท่านเอามาไว้ในนี้ตั้งสิบข้อไม่ได้นะอาจารย์ถ้าอยู่ในเนื้อหาห้าข้อต้องเอามาใส่ในนี้ห้าข้อแล้วกลับเกลาให้มันเป็นคำที่สั้นแต่เข้าใจ หนึ่งสองสามสี่สั้นแต่เข้าใจนะคะอ่าแล้วก็สรุปลงให้เขา สรุปลงให้เขาสักประมาณสองบรรทัดเพื่อปิดท้ายว่าพิธีกรรมเส้นปู่ตาถือว่าเป็นประเพณีชุมชนของกลุ่มชนชาวไทยกุยมีการรักษาสืบทอด
เลิกแล้ว
มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อะไร
จบลงแค่นั้นนะคะอ่าแล้วก็ถึงขั้นตอนการแปลภาษาอังกฤษนี่ก็คือบทคัดย่อแล้วก็ไปเช็คดูว่ามีหนึ่งร้อยห้าสิบคำสองร้อยห้าสิบคำหรือสามร้อยคำแต่อาจารย์อนุญาตให้เป็นสามร้อยคำอย่างมากสุด
เออ เออ
นะเอาเป็นสามร้อยคำเพราะบางท่านก็อาจจะเกลา เกลาสั้นเกินไปแล้วก็อาจจะอาจจะตัดคำไม่เป็นถ้าตัดคำบางคำออกไปปุ๊บอาจจะฟังฟังไม่ได้ใจความก็อาจจะขาดประโยคที่สำคัญไปโอเคจบแล้วนะคะบทคัดย่อเนาะโอเค
แล้วไปเทียบคำแปลยังไงอาจารย์
อ่า อาจารย์แปลยังไงล่ะ
ฝากจ้างเขาแปล
<laughs> อาจารย์จะไปเสียตังค์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้จ้างก็ที่ทำงาน
เขาให้เอาเขาแปลให้ฟรีได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราสามารถช่วยเพื่อนๆได้หรือเปล่า
น่าจะไม่ได้หรอก
มัน มันกินแรงเขาเกินไปมันไม่ได้นะอาจารย์
แค่ไปสอน
กินแรงเขาเกินไปก็ไม่ได้ เอออย่างเช่นมันก็ต้องมีน้ำใจให้เขาด้วยเขาอุตส่าห์แปล
ก็ พอ พอพอพอไป